อ่ะ ปห้า วันนี้มาต่อนะคะ การหาค่าประมาณเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะคะ อ่ะ นักเรียนดูนะ เมื่อคราวที่แล้วเมื่อวานเป็นการหาค่าประมาณของทศนิยมหนึ่งตำแหน่งใช่ไหมคะ วันนี้เป็นสองตำแหน่งนะคะ อ่ะ ดู มันก็จะต่อจากเมื่อวานนั่นแหละนักเรียนมันก็จะไม่ยากนะ ดูนะคะ อย่างเช่น ศูนย์จุดหกเก้าเจ็ด ศูนย์จุดหกเก้าเจ็ด ให้หาค่าประมาณให้เหลือทศนิยมสองตำแหน่ง สองตำแหน่งนี้ถูกไหม แล้วอันนี้เราจะทำไม ดูซิว่าข้างหน้าน่ะเราจะปัดขึ้นหรือปัดทิ้ง ถูกไหมคะ อ่ะ ดูนะ เจ็ดอยู่ในไหน อยู่ในหมวดไหน ปัดขึ้นหรือปัดทิ้ง ปัดขึ้นนะคะ นักเรียนก็ดูสิ ปัดขึ้นบวกหนึ่งในที่นี้ ถูกไหม บวกหนึ่งในที่นี้ให้เรามองว่ามันเป็นหกสิบเก้า บวกหนึ่งก็กลายเป็นเท่าไหร่ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ หรือสามารถเขียนอีกแบบหนึ่งได้คือ ศูนย์จุดเจ็ด มีค่าเท่ากันนะคะ อ่ะ ไปข้อสอง อ่ะ ตัวอย่างที่สอง อย่างเช่น ครูหาตัวอย่างก่อนนะ สิบเก้าจุดศูนย์เจ็ดสี่ อ่ะ อย่างนี้นะคะ สิบเก้าจุดศูนย์เจ็ดสี่ เราจะเอาไว้สองตำแหน่งถูกไหม อ่ะ ขีดเส้นใต้สองตำแหน่งที่เราจะเอาไว้ แล้วตรงนี้เราจะมาดูว่าเราจะทิ้งหรือจะขึ้น ถูกไหมคะ ก็จะมีค่าประมาณเป็นอะไร สี่ อยู่ใน ในหมวดอะไร ปัดทิ้งก็กลายเป็นศูนย์ ถูกไหมคะ มันก็จะเท่ากับปัด สิบเก้าจุดศูนย์เจ็ดศูนย์ เขียนก็ได้ หรือมีค่าเท่ากันนะคะ สิบเก้าจุดศูนย์เจ็ด แต่เขาจะนิยมเขียนในลักษณะนี้ อันนี้เขาจะไม่นิยม มันมีค่าเท่ากันไงนะคะ อ่า อีกตัวอย่างหนึ่ง ง่าย พอเราได้เรียนมาแล้วอะ เราก็จะรู้ว่าของเมื่อวานอะ วันนี้มันก็คล้ายๆกันนะคะ เพียงแค่เพิ่มจากหนึ่งตำแหน่งเป็นสองตำแหน่ง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าศูนย์เก้า อ่า ไม่ต้องงง เห็นเลขแล้วงงเลยนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าศูนย์เก้า เราจะเก็บอันนี้ไว้ ถูกไหมคะ ถูกไหม อ่ะ นี่ ปัดขึ้น หรือปัดลง เออ เก้าอยู่ในส่วนปรับขึ้น ถูกไหมคะ เก้าสิบบวกหนึ่งก็กลายเป็นเท่าไหร่ล่ะ เก้าสิบเอ็ด ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าหนึ่ง แค่นี้เอง เสร็จแล้วตอบเลยนะคะ อ่ะ ดูนะ ตัวอย่าง สาม ตัวอย่างให้นักเรียนเขียนนะคะ ตัวอย่าง สาม ตัวอย่างนะคะ เสร็จแล้วทำแบบฝึกหัด แบบฝึกหัด เหมือนมันลงมามาไม่ติดอะ นี่ ทำแบบฝึกหัดหน้า
ผอบต
เจ็ดสิบ ตรวจบอก เจ็ดสิบแปด อ่า แบบฝึกหัด มีแค่ หกข้อนะคะ นักเรียนก็ขึ้นแสดงวิธี เออ ไม่ใช่ เจ็ดสิบแปด นักเรียนขอโทษ เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบหก ค่ะ มีหกข้อนะคะ หาค่าประมาณ นักเรียนก็ขึ้น หาค่าประมาณ เป็นทศนิยม สองตำแหน่ง อืม ข้อหนึ่ง หนึ่งจุดสองหกหนึ่ง นักเรียนก็เขียนสิ หนึ่งจุดสองหกหนึ่ง มีค่าประมาณเป็นอะไร เราจะเก็บไปสองตำแหน่งใช่ไหม ขีดเส้นใต้สองตำแหน่ง ดูตำแหน่งนี้ จะขึ้นหรือจะทิ้ง หนึ่งอยู่ในส่วนไหน ตัดทิ้ง ให้เป็นศูนย์ไปก็ตอบอะไร หนึ่งจุดสองหก แค่นี้เองนะคะ ก็ไปข้อสองได้เลยนะคะ มีหกข้อเองนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนจด พอนักเรียนทำหนึ่งถึงหกข้อนะคะ ทำถึงข้อหกเสร็จแล้วนะคะ จดข้างล่างนี้ไว้รอครูโอนะคะ ข้างล่างหน้าเจ็ดสิบหก ในกรอบสีส้ม จดหน้า เจ็ดสิบหก ในกรอบสีส้ม ไว้รอครูนะคะ ข้างล่างอ่ะ มีอยู่สอง สี่ หก มีหกบรรทัดเนี่ย ที่มีหกบรรทัดนะคะ อ่ะ แค่นั้นนะคะ แล้วเดี๋ยวครูจะมาต่อให้ในวันต่อไป โอเค